สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพแนะนำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดเนาะค่ะน้องงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่า แต้ม 10 หน่วยล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดยกกูดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะแต้มล่างเพิ่นอยู่ที่9012เนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วแต้มเก่าพี่น้องนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุญรอดเนาะค่ะบุญรอดพารวย3โตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมี741 735 940 947เนาะค่ะแล้วก็934 935และ930สำหรับ3ตัวเทิงแอดบุญรอดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเลยพี่น้องเลขดังอาจารย์นอตตี้ผู้ใดจวดได้จวดงวดที่แล้วจวด8บ่เข้ามาเบิ่งค่ะงวดนี้ เด่น3นะคะ3มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น30 35 38 39 391 392ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆอาจารย์นอตตี้ว่า3993พะนะพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดน้ำพลเนาะอาจารย์ชนพลระดับบน9นะคะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเรื่องเรา เพิ่นบอกว่าสูตรใหม่นะคะเด่นล่างเด่น10บนมาแม่นเด่นล่างงวดแรกที่ลงใส่งานว่าซั่นงวดที่แล้วเด่น1กับ6มา6นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น0กับ5เนาะพี่น้องเนาะเด่น0และ5ว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละว่าซั่นพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาก็ค่อยจวดกันบ่มาก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดสอนทองคำแนวทางเทิงงวดที่แล้วเข้า6งวดที่แล้วมา4ตัวงวดนี้มา3ตัวเนาะ357 357แนวทางบนแอดสอนทองคำเนาะพี่น้องพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดถมเมืองสิงห์เนาะแอดถมเมืองสิงห์บอกว่าเด่น384 คู่โต๊ดบนอยู่ที่35 84 34 85 31และ81นะคะ สำหรับแนวทางเด่น น่าจะเป็นบนอย่างเดียวเนาะแอดถมเมืองสิงห์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแนวทางหลายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ ละออนเหนือเนาะงวดที่แล้วเขาโตด630งวดนี้ตามต่อพี่น้องยายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอละออนเหนือ3ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอินซีพเนจรอินซีมาเตจร10หน่วยบน3789งวดที่แล้วมาถึง3ถึง6นะคะงวดนี้3789มาโตนะจ๊ะพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่เด่นบนนะคะอันนี้ลองเบิ่งสูตรใหม่แอดกัปตันเนาะ915 915 915มาบนตัวใดตัวหนึ่งนี่ละบ่10กับหน่วยว่าซั่นเนาะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนเนาะค่ะร้อยบนปี67งวดที่แล้วเข่าบ่เข่าร้อยเข่าหลักสิบงวดนี้0กับ1เนาะ8901เพิ่นบอกว่าเด่น0กับ1ร้อยบน พิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน สำหรับผู้ใดรอแนวทางแม่สารคามยังบ่ได้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ วัดใจล่างมาสั่นแอสซูรีแล้วว่าเด่น3นะคะพี่น้อง3ล่าง วัดใจไปเลย3 หาว่าสั่นเปล่าผู้ใดมากระจวดจาใดเนาะค่ะแต่ว่าเด่นล่างของอาจารย์ชนพลยังไม่มาเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบนตัวเดียวว่าสั่นงวดที่แล้วให้6งวดนี้ให้5นะคะบนตัวเดียวหาว่าสั่นพี่น้อง เดี๋ยวว่างๆเนี่ยยายไพ่จะลงแนวทางยายไพ่ให้เนาะเลขดับเลขเด่น เด่นบนอย่างเดียวเด่นบนล่างแล้วก็เลขดับล่าง ถ้าบ่คลิปตอนเย็นก็น่าจะเป็นคลิปพรุ่งนี้เช้าเนาะแล้วยายไพ่จะคำนวณให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์ชวโรจน์งวดที่แล้วเราหลุดเนาะค่ะพี่น้องให้82เนาะค่ะมา63หลุดงวดนี้35นะคะพี่น้องนี่ไม่น่านะที่มาของเลขดัง35ข้างถึงเนาะก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะหลุดงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ งวดนี้บ่แน่อาจจะมาเนาะค่ะเพราะว่ามันก็น่าจวดไว้อยู่ดอกพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆเนาะ แอดไทยๆเราบอกว่า รัฐบาลไทยงวดนี้ 78 74 อย่าเฝ้า อย่าเฝ้ายิ่ง 98 94 ว่าซั่น สามตัว 174 471 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดไทยๆ เนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง มักก็ค่อยจวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบาเบาแน่ก็ได้เด้อเสียง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับเนาะค่ะเนาะ เลขดับแอดเอก ดับล่าง 9 ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับอาจารย์สมมอนชิโร่เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วดับ 8 นะคะ งวดนี้ 10 หน่วยบนเพิ่นคือมีสองตัวพี่น้อง ดับ 0 กับ 8 เหรอ เนาะค่ะเนาะ อาจารย์สมมอนชิโร่ค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดเอก เลขบ่เป็นตามาล่าง 8 พะนะ แอดซัก ว่าแม่นแอดเอก แอดซักเนาะพี่น้อง อ่านชื่อผิดเนาะ แอดซักค่ะ ดับล่าง 8 เนาะค่ะ งวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างตัวเดียว แคนแคน แอดกัปตันเนาะ แอดกัปตันเราบอกว่าวิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆ อยู่ที่ 6 6 ยังดีละพี่น้อง แม่ถ้ารอแม่สารคามเนาะ แต่ว่าคนโคราชเพิ่นน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชน่าจะ 0 นะพี่น้อง ถ้ายายไพฟัน 60 ไป ก็ลองเบิ่งต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดละเด่นเนาะ 90 9012 เนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางล่างแอดละเด่นเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ เด่นล่างแอดละเด่นเนาะค่ะเนาะ ว่าไปตามสูตร มักก็ค่อยจวดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขมาล่างว่าซั่น เลขมาล่างแอดแสงเดือนเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 3 4 5 7 มักตัวใดก็จวดนำเพิ่นได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดแสงเดือนเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรโบราณ งวดที่แล้วเข้า 36 63 เนาะจ้ะ งวดนี้ 741 เนาะค่ะ 74 71 และ 41 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางสูตรโบราณสูตรนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับอาจารย์ชวโรจน์ เสียงนกฮ้อง ขอโทษเด้อพี่น้อง บ่ว่ากัน โดนๆ แล้วฮ้องเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ บ่แม่นละฮ้องตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ดับล่างอาจารย์ เอ้ย ดับบน บ่แม่นดับล่าง ดับบนอาจารย์ชนะพล งวดนี้ดับ 9 เนาะค่ะ 9 ดับบนเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางอาหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะเนาะ 16 กุมภา 2567 เด่น 3 กับ 4 เนาะค่ะ 37 38 39 47 48 และ 49 สำหรับแนวทางเลขเด่นงวดวันที่ 16 กุมภา หนุ่มสุพรรณพี่น้อง ผู้ใดมักกะจวดจาดเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็ติดตาม แต่ว่าเข้าดีมากนะคะ มีหลุด งวดที่แล้วเข้า 09 เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ยายไพก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า